ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะที่ยากลำบากได้สำเร็จนะครับในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้และเราต้องการอีกเพียงแค่ชัยชนะ 4 เกมเท่านั้น เราก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับ เกิดอะไรขึ้นในเกมนี้บ้าง ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ Suzuki Swift เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนชำระเริ่มต้นเพียง 4,999 บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ฟรี แต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ รีบมารับความคุ้มแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ โล่งสบายสำหรับน้องชายต้อง KAÏ Trimmer เครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ Trimmer จากแบรนด์ KAÏ GROOMING ด้วยนวัตกรรม Safe-Tech ปลอดภัยสำหรับน้องชายคุณ ไม่บาด ไม่คัน ไม่เป็นตอ
อร่อยง่ายสไตล์ไทยๆกับรสชาติใหม่รสข้าวมันไก่อร่อยแบบ 2 in 1 เมื่อทานตัวขนมอย่างเดียวก็จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ต้ม หอมกลิ่นน้ำซุป ขิงและเต้าเจี้ยวและจะได้ทานคู่กับน้ำจิ้มของไก่ย่าง จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ทอด อร่อยลงตัวเข้ากันสุดๆข้าวมันไก่รองท้องสักสองแล้วคุณจะติดใจ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งออนไลน์ผ่านทาง Shopee Lazada และ TikTok Shop
สวัสดีแฟนๆตลาดสาขาหงส์นะครับกลับมาเจอเกมเองโอ้โหเราไม่ได้เจอกัน2สัปดาห์แมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่ทุกคนลุ้นกันหมดเลยนะครับแล้วก็อยากจะให้ลิเวอร์พูลได้ผลการแข่งขันที่ดีที่สุดออกมาให้ได้นะครับและในที่สุดเราก็สามารถทำได้ในแอนฟิลด์นั่นเองเราคว้า3คะแนนได้ครับแต่ว่าเกมนี้มันมีรายละเอียดเยอะนะครับที่เราต้องพูดคุยกันเริ่มมาที่ประเด็นแรกครับเกมดาร์บี้ไม่เคยมีอะไรที่ง่ายเลยเกมกับเอเวอร์ตันคืนนี้ครับอาร์เนอร์จัด11ตัวจริงแบบเซอร์ไพรส์แฟนบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยใช้เคลเฮอร์เฝ้าเสาเพราะว่าเซฟอาริซอนจากการ concussion นั่นเองแนวรับครับเป็นโจนแบ็คขวาครับคู่เซนเตอร์เป็นโกนาเต้กับฟานไดแบ็กซ้ายคือร็อบโบแดนกลางเป็นแม็กกากราฟโซโบแนวหน้าเป็นซาร่าโชตาและดีอาร์สนะครับเริ่มเกมมานะครับแน่นอนว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นฝ่ายครองบอลซะเป็นส่วนใหญ่พยายามจะจ่ายบอลเข้าไปที่สุดท้ายของเกมรับเอเวอร์ตันให้ได้แต่ว่าก็ยังไม่มีจังหวะจบที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีจังหวะที่น่าจะได้ใบแดงที่ทาคอฟสกี้นั้นเข้าสกัดหนักเปิดปุ่มใส่แม็กกาแต่ว่า VAR ของพอเทนี่ครับบอกว่าเต็มที่ก็แค่เหลืองซะอย่างนั้นหลังจากนั้นครับเกมของลิเวอร์พูลก็ผ่อนลงแดนกลางก็เริ่ม create บอลไม่ค่อยได้มากนักซึ่งทางเอเวอร์ตันครับก็เล่นโดยใช้บอลไม่กี่จังหวะครับแต่ว่าสามารถส่งบอลเข้าประตูไปได้จากเบโต้แต่ก็ล้ำหน้าไปก่อนนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีจังหวะที่เบโต้นั้นเอาชนะฟันไดได้นะครับแล้วก็ได้หลุดเดี่ยวไปยิงแต่ก็ยิงชนเสาครับก็กลายเป็นว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยยังไม่สามารถทำอะไรกันได้แต่ว่าเอเวอร์ตันนั้นใกล้เคียงกับการขึ้นนำมากกว่าครับพอเริ่มมาครึ่งหลังเอาอีกแล้วครับลิเวอร์พูลก็กลับมาเล่นด้วยท่าทีที่ขึงขังกว่าเดิมบีบกดดันใส่แนวรับเอเวอร์ตันได้ดียิ่งขึ้นนะครับยกระดับการคุมพื้นที่ตรงกลางได้ดีกว่าเดิมทำให้สามารถกดดันเอเวอร์ตันให้ถอยลงมาเล่นเกมรับได้มากยิ่งขึ้นกองหลังของเราเองก็เข้าปะทะกับเบโต้ได้ดีกว่าเดิมครับทำให้เบโต้นั้นลดความอันตรายลงไปมากพอสมควรจนกระทั่งในนาทีที่57ครับลิเวอร์พูลมาได้ประตูขึ้นนำเป็นกาเฟแบสครับจ่ายยัดจะให้ดีอาร์แต่ว่าดีอาร์ล้ำหน้าและก็ไม่ได้เล่นบอลตรงนั้นทาคอฟสกี้เองก็สกัดออกมาครับแล้วโชต้าก็ไปแย่งกลับมาได้ก่อนจะทำชิ่งกับดีอาร์และหลุดเข้าไปล็อกหนีกองหลังเอเวอร์ตันแล้วยิงเข้าไปอย่างสุดสวยเลยลูกนี้โซโล่แบบสุดๆเลยนะครับสุดท้ายครับทำอะไรกันมากไม่ได้ครับลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มในเกมที่ยากมากๆจากดาร์บี้แมตช์ครั้งนี้ทำให้ตอนนี้ครับคะแนนกลับไปหนีห่างอาร์เซนอล 12 แต้มเหมือนเดิม โดยตอนนี้นะครับเกมการแข่งขันก็เหลืออีกเพียงแค่ 8 เกมเท่านั้นฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับผลการแข่งขันที่ดีแบบนี้ในแอนฟิลด์ประเด็นที่ 2 ครับเราเล่นให้มันแข็งแกร่งกว่าเดิมครับเกมเอเวอร์ตันวันนี้กลายเป็นเกมที่เรากลับมาเห็นลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์แบบที่เคยเป็นนะครับคือครึ่งแรกเนี่ยทรงๆจนถึงเกือบแย่เลยแต่ครึ่งหลังเนี่ยสามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาได้และสุดท้ายก็เอาชนะคู่แข่งได้อีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้มันก็เป็นแบบนั้นครับตลอด 45 นาทีในครึ่งแรกต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าไม่รู้เลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถยิงประตูเอเวอร์ตันได้ยังไงครับเพราะเกมรุกเนี่ยเราไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับทางด้านของเอเวอร์ตันเลยและถึงแม้ว่าตลอดครึ่งแรกนั้นเราจะครองบอลเยอะกว่านะครับมีโอกาสเยอะกว่าก็แล้วนะครับแต่ว่าจังหวะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกลับไม่อันตรายหรือว่าสร้างความกดดันใส่แนวรับเอเวอร์ตันได้เท่ากับที่เอเวอร์ตันเคยทำเราเลยนะครับคือช็อตอันตรายที่สุดคือช็อตที่โมซาร่าโหม่งไปติดเซฟพิกฟอร์ดซึ่งแบบธรรมดามากคือถ้าใครอดหลับอดนอนไปดู 45 นาทีแรกเนี่ยผมว่าหลับคาจอแน่นอนถ้าแบบใจไม่ฮึดพอนะครับเพราะว่ามันดูแล้วแบบ ไม่ได้มีอะไรได้ลุ้นเลยนะครับแต่ว่าใน 45 นาทีหลังเนี่ยลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์เนี่ยเป็นแบบนี้แทบตลอดเลยผมไม่รู้ว่าอาร์เนอร์เขามีมนต์วิเศษอะไรหรือเปล่าที่ไปเป่าคาถาเวลาพักครึ่งมานะครับคือมันจะมักจะยกระดับแล้วก็เร่ง speed ตัวเองในครึ่งหลังได้ดีกว่าเดิมตลอดเวลาคือเล่นดีแบบหลังเท้าเป็นหน้ามือเลยนะครับคู่เซนเตอร์ของลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเก็บอัลเบโตเข้ากระเป๋าได้ตลอดเวลาชนอยู่แย่งมงได้คือคนละคนเลยคนละคู่กับตอนครึ่งแรกเลยอะทั้งที่ก็เป็นคนเดียวกันเนี่ยแหละนะครับมันเลยทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยไม่มีความอันตรายอะไรเลยในการโต้กลับนะทีนี้แดนกลางเองเนี่ยก็จัดการเก็บบอลครองบอลได้แล้วก็บีบพื้นที่กราฟเองที่ดูมั่วมาตลอดครึ่งแรกพอมาครึ่งหลังก็กลายเป็นคนที่ฉายแววพลิกบอลเปลี่ยนเกมทำเกมได้ดีขึ้นมีส่วนกับประตูชัยของทีมด้วยถือว่าเป็นอีกครั้งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยอ่อนปวกเปียกในครึ่งแรกแต่พอครึ่งหลังเนี่ยก็แข็งแกร่งขึ้นซะอย่างนั้นวันนี้มันก็มีหลายๆคนที่เราต้องยอมรับว่าฟอร์มไม่ดีนะครับตลอด 90 นาทีว่าจะโซโบหรือว่าซาร่าที่วันนี้ก็เล่นไม่ออกเลยแต่คนที่เล่นออกแล้วก็มีประโยชน์ก็คือเกมรุกทางฝั่งซ้ายอย่างดีอาร์กับร็อบโบนั่นเองที่ผมบอกแล้วว่าทำไมสาเหตุที่ซิมิการ์แทรกขึ้นมาไม่ได้ก็เพราะว่าเคมีของดีอาร์กับร็อบโบเนี่ยมันเข้ากันดีมากๆเลยครับส่วนอีกคนครับที่เป็น man of the match นั่นคือเคอร์ติสโจนครับและนี่คือประเด็นที่ 3 ของเราโจนแบ็คขวาจำเป็นครับเอาก่อนไปถึงประเด็นที่3นะครับผมขอแทรกนิดเดียวเลยครับนี่คือช่วงที่เราต้องขายของกันแล้วแต่เป็นของที่ผมใช้จริงแล้วผมก็แนะนำเลยนะครับนี่เลยครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่ Grooming ครับทำไมผู้ชายของเราคงต้องใช้เจ้าไข่ Grooming ใช่ไหมผมบอกเลยว่ามันจะทำให้เราเนี่ยลดกลิ่นอับของน้องชายแล้วขนผมเนี่ยเป็นคนขนเยอะใช่ไหมพอลดกลิ่นอับได้มันก็รู้สึกสบายขึ้นดูแลตัวเองได้ดีขึ้นสะอาดขึ้นนะ ผมชอบจริงๆนะครับโล่งสบายไม่รุงรังสะอาดจริงด้วยนวัตกรรม Safe Tech ครับอ่อนโยนต่อน้องชายไม่บาดไม่คันนะครับเขามีให้เลือก3สีนะสีดำสีเบจสีฟ้าไปจัดกันได้เลยแล้วไข่ Grooming เนี่ยไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับซื้อได้ที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ให้เท่านั้นเลยแล้วตอนนี้เขามีโปรด้วยนะครับวันนี้เนี่ยลดร้อนแรงนะครับต้อนรับ4 เมษายนเที่ยงคืนนี้เริ่มเพียงราคา 1,400 บาทเท่านั้น จัดกันได้เลยนะครับผมปักลิงก์ไว้ให้แล้วส่วนถ้าคุณอยากจะหารถดีๆวันนี้คุณจะมีเวลานะคุณไปที่มอเตอร์โชว์นะครับแล้วเข้าไปที่บูธซูซูกินะครับเขามีโปรเด็ดๆเยอะมากมอเตอร์โชว์เมืองทองธานี Impact Challenger คุณไปได้เลยที่บูธซูซูกิมีโปรเด็ดๆเยอะจริงๆนะครับส่วนนี้ครับผมเนี่ยนั่งกินไก่ย่างแล้วก็ดูบอลไปด้วยอร่อยมากไก่ย่างรสข้าวมันไก่รสใหม่อร่อยสุดๆฝากไปด้วยแล้วกันนี่คือสปอนเซอร์ใจดีที่อยู่กับเกมเองมาถ้าเขาสนับสนุนผมผมฝากทุกคนสนับสนุนสปอนเซอร์ของผมด้วยนะครับแล้วเราก็มาดูกันต่อในประเด็นที่3ครับตอนรายชื่อถูกประกาศออกมาก็ยอมรับว่าแอบช็อกเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่มีใครคาดคิดว่าอาร์เนอร์จะตัดสินใจเลือกใช้เคอร์ติสโจนในตำแหน่งแบ็คขวาในเกมสำคัญสำคัญแบบนี้ถูกไหมครับและถึงแม้ว่าเขาจะเคยบอกเองว่าโจนเนี่ยสามารถเล่นได้แต่ไม่คิดว่าโจนจะเล่นแบ็คขวาได้ดีขนาดนี้เหมือนกันนะครับวันนี้โจนเนี่ยรับหน้าที่แบ็คขวาจำเป็นเพราะว่าแบ็คขวาจริงๆเนี่ยมันไม่มีใครอยู่เลยครับและการขยับเอาคอนซ่ามายืนแบ็คขวาเนี่ยก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่ามันไม่เหมาะเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเกมรับจะดีแต่ว่าการขึ้นเกมทางแบ็คของลิเวอร์พูลเนี่ยคอนซ่าทำไม่ได้เลยแต่ปรากฏว่าพอปรับมาเป็นโจนครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าเนียนตามากๆกับการยืนเป็นแบ็คของเขาในวันนี้สไตล์การเล่นแบ็คขวาของโจนครับแตกต่างกับสไตล์ของเทรนต์อย่างชัดเจนครับโดยโจนนั้นครองบอลได้ดีครับออกบอลได้แต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่มีลูกบอลยาวจากแนวหลังไปลุ้นข้างหน้าไม่มี speed ในการพาบอลทุ่มทะลวงขึ้นมาแต่ข้อดีของการมีโจนในตำแหน่งนี้ก็คือบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่ตายง่ายๆครับเพราะว่าเขาจะคอยเชื่อมเกมอยู่ตลอดเวลาและเป็นคนที่เสียบอลยากมากๆส่วนจังหวะเล่นเกมรับนะครับจะยืนเป็นแบ็คขวาปกติแต่พอจังหวะที่ทีมเซตเกมเนี่ยเขาจะขยับตัวเองขึ้นมาเป็น inverted full back ในแผงกองกลางของลิเวอร์พูลโดยปกติแล้วครับพวกแบ็คที่ invert มาเล่นตรงกลางเนี่ยก็มักจะยืนในตำแหน่งกลางรับคอยออกบอลใช่ไหมครับแต่ว่าสไตล์ของโจนไม่เป็นแบบนั้นครับเขา invert ไปทำหน้าที่เป็น box to box อีกคนหนึ่งเลยเพื่อให้ทีมเนี่ยมีตัวผู้เล่นในการ overload เข้าไปเล่นมากขึ้นในกรอบเขตโทษมันก็เลยทำให้แดนกลางของเรานะครับเหมือนกับว่าคอยมีโจนเชื่อมบอลอีกคนโดยที่ใกล้กับปากเขตโทษมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้ววันนี้ครับโจนก็ทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับจ่ายบอลสำเร็จ 93% ครับ key pass 1 ครั้งสัมผัสบอล 85 ครั้งจ่ายบอลเข้าไปที่สุดท้าย 9 ครั้งวางบอลยาวสำเร็จ 4 ครั้งครับและเอาบอลกลับมาครองได้ 6 ครั้งชนะการดวลถึง 3 ครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ 1 ครั้งดวลกลางอากาศชนะ 2 ครั้งดักตัดบอลได้ 1 ครั้งและไม่มีใครเลี้ยงผ่านเคอร์ติสโจนได้เลยนะครับฟอร์มแบบนี้นะครับผมคิดว่าอาร์เนอร์คงจะเลือกใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าคอนเนอร์บรัดลีย์และเทนจะมีความฟิตมากพอที่จะกลับมาได้นะครับจริงๆการที่เล่นดีแบบนี้คนที่ยิ้มอาจจะไม่ใช่แค่แฟนบอลครับอาจจะเป็น FSG ก็ได้ที่อยากจะหาตัวแทนแบ็คขวาคนใหม่แบบง่ายๆโดยการปรับเอาเคอร์ติสโจนไปเล่นผมก็ไม่รู้ว่าจะดีแบบนี้ทุกนัดหรือเปล่านะเพราะว่ามันไม่ได้โดนเกมรุกริมเส้นทดสอบมากนักยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ว่าวันนี้เล่นดีก็ต้องชื่นชมเคอร์ติสโจนกันด้วยนะครับเอาล่ะประเด็นสุดท้ายครับขอแค่เอาตัวรอดไปได้ก็เพียงพอแล้วนะครับตอนนี้ที่ลีกผ่านไปแล้ว30 เกมครับลิเวอร์พูลมีคะแนนทั้งหมด73คะแนนนำหน้าอาร์เซนอลที่มีอยู่61คะแนนอยู่12คะแนนนะครับโดยในเกมลีกเนี่ยเหลืออีก8นัดให้เราได้ลุ้นกันเราขอชนะเพียงแค่4เกมเท่านั้นเราจะกลายเป็นแชมป์ลีกโดยสมบูรณ์แบบทันทีแต่ด้วยสภาพทีมและฟอร์มการเล่นตอนนี้นะครับต้องใช้คำว่าลุ้นกันทุกนัดจริงๆเพราะฟอร์มมันกระท่อนกระแท่นครับกว่าจะเก็บแต้มได้ในแต่ละเกมเนี่ยบอกเลยว่ายากชิบหายเลยแบ็คขวาตัวจริงก็ไม่เหลือตัวรุกเบอร์หนึ่งของทีมก็เท้าบอดมาไม่ยิงมา3เกมเข้าให้แล้วหมายถึงซาร่านะครับซึ่งพอพูดแบบนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราเจาะไปดูฟอร์มการเล่นเนี่ยซาร่าเองก็เล่นไม่ค่อยดีด้วยใน3เกมล่าสุดนะครับแนวรุกเองก็ผลัดกันตีนบอดเกมรับก็ผลัดกันพลาดเพราะฉะนั้นครับ การประคับประคองตัวเองเอาตัวรอดให้ได้ รักษาระยะห่างให้ดี และเก็บผลที่ต้องการให้ได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลควรทำผมไม่คิดนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องชนะอย่างสง่างามอีก 4 เกม ผมไม่คิดแบบนั้นเลย ผมคิดแค่ว่าถ้าคุณจะ 1-0 1-0 1-0 1-0 4 เกมผมไม่ติด แต่คุณต้องเก็บผลการแข่งขันให้ได้ หรือคุณจะสะดุดเสมอบ้างผมไม่ติด แต่คุณต้องไม่แพ้นึกออกไหมเอาตัวรอดไปให้ได้เพราะผมรู้ว่าตอนนี้นักเตะสภาพร่างกายเนี่ยต่อให้มัน recovery มา 2 สัปดาห์ แต่มันก็ไม่ได้ทีมชาติ กลับมาร่างกายมันไม่เหมือนเดิม มันล้ามาสะสมเว้ยเพราะว่าอาร์เนอร์ก็ยอมรับเองว่าเขาอะ rotation น้อยไปหน่อยเขาผิดเองที่เขา rotation น้อยไป เพราะเขาอาจจะคิดว่าฟุตบอลอังกฤษกับฟุตบอลฮอลแลนด์มันเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ คือเขาคงรู้แหละว่าไม่เหมือนกัน แต่เขาก็คงไม่คาดคิดว่ามันจะใช้ร่างกายหนักขนาดนี้ ทีนี้พอเขาไม่ rotation เลยอ่ะ มันเลยทำให้นักเตะเนี่ยออกอาการล้าสะสม ผมใช้คำว่าล้าสะสมนะ ไอ้อย่าง 3 นัดก่อนหน้าที่ก่อนที่เล่นเพเชคาราบาวอันนั้นน่ะล้าแบบไม่ต้องสะสมมาล้าตรงๆเห็นๆเลย แต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือความล้าสะสม หัวมันคิดได้ สมองมันคิดได้แต่ร่างกายมันไม่ไปตาม นึกออกไหมฮะกรำศึกหนักมาขนาดนี้ เพราะฉะนั้นผมมองเลยว่าเราประคับประคองให้ได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ นี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำเล่นเพื่อหวังผลมันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับฟุตบอลบางทีเนี่ยเราต้องมี ugly win บ้างในวันที่ฟอร์มไม่ดี ซึ่งชุดเนี้ย ugly win หลายรอบเหมือนกันนะนึกออกไหมแต่ว่าเราก็ได้อะไรที่ต้องการคือได้ 3 คะแนนมา ซึ่งทีมที่จะเป็นแชมป์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแมตช์แบบนี้แหละครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นมาอยู่เสมอนะครับ ก็ต้องบอกว่าประตูแรกของด่านสุดท้ายก่อนถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยเราได้ผ่านไปแล้ว แม้ว่ามันจะสะบักสะบอมแม้จะไม่สวยหรูแต่ว่าเราก็ผ่านประตูนี้มาได้ หลังจากนี้ครับเราจะมาคอยเชียร์ให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถทะลุผ่านประตูที่เหลือไปให้ได้นะครับและหวังว่าการมาทัวร์เอเชียลิเวอร์พูลในปีนี้จะมาพร้อมกับ trophy ที่มีชื่อว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกและผมจะไปฮ่องกงแน่นอน รอติดตามทัวร์ของเกมเองกันด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปฮ่องกงด้วยกัน ไปชูถ้วยกัน เอ้ยไม่ใช่ ไปดูถ้วยกัน ส่วนที่ไทยเนี่ย จะชูถ้วยที่ไหนนะ รอติดตาม มีงานใหญ่รออยู่แน่นอนครับ <laughs> spoil ซะแล้วกู ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เกมเองด้วยนะครับ วันนี้เกมเองไปก่อน กดติดตามกันเยอะๆ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะว่า คุณรู้สึกยังไงเกมนี้บ้าง ใครคือ man of the match สำหรับคุณ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ